กราบสวัสดีครับผม ท่านนะฮะ เดี๋ยวขอเลื่อนก่อนอยู่ไหนวะเนี่ย มา Crypto Car นะครับผม ผมขอผ่านตรงเรื่องเอ่อการเอาเหรียญฟงเหรียญฟงเหรียญฝากใดๆทั้งสิ้นข้ามเลย เพราะว่าผม ข้ามผ่านด้วยการซื้อรถใน Marketplace ไป play เกมด้วยกัน มามาเฮ้ย แม่งมี Car Workshop เดี๋ยวผมขอผ่านไปก่อนเนาะ อันนี้เดี๋ยวมาศึกษาให้ดูทีหลัง คลิปหน้า อันนี้ Marketplace ไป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 มาเนี่ยมาเนี่ยหลักๆเลย อีรถคันเนี้ยนะฮะ ผมซื้อมา เอ่อ สักครู่นะเดียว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 เนี่ย คอลเลเตอร์เลยนะฮะ วันนั้นซื้อมาแล้วผม ราคาเหรียญอยู่สิบสี่คูณสองร้อยเก้าสิบ สี่พันหกสิบบาทนะฮะ ขอเก็บก่อนป้าป้าเอ่อ เดี๋ยวพาไปดู Marketplace มีปะวะน่าจะโดนใส่ไปเยอะนะครับ รถคอมมอนเนี่ย นี่นี่นี่เดี๋ยวดูหาดูฮะรถคอมมอนมีปะวะ เอาตัวที่ผมมีนะ มีปะวะ เฮ้ยเฮียรถคอมมอนไม่ขาดตลาดเว้ย เอ้ย มี มีคันหนึ่งครับผม เดี๋ยวผมขอดูเอาแค่หน้านี้พอมันจะเยอะไป นี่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 ดูคันนี้ฮะ เวลเก้านะฮะ speed ผมช่างแม่งเถอะ นี่เขาขาย สี่ร้อยยี่สิบ เลยนะ สี่ร้อยยี่สิบ มาดูฮะ เดี๋ยว convert ฮะ ใช่อยู่ไหนวะเชี่ยคันสี่เป็นแปดโหราคาแรงว่ะนะฮะ มา มานั้นมาดูคันผม คันเนี้ย ผมได้มา สองร้อยเก้าสิบ ซี ซี เอ อาร์ ก็ไอ้ Crypto Car นะฮะ เดี๋ยวดูให้ดู เท่าไหร่วะ แป๊บนึงนะครับ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ สองร้อยเก้าสิบ วันนั้นผมได้เอ่อเรทมาสิบสี่ สี่พันสิบบาท อ่ะไปวางไป มา ผม ได้รถคันนี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าไอตัว fuel อ่ะ เขาไม่ได้ใช้มา ไปด้วยกันกับผมแล้วกันเนาะ ไป เฮีย Join Virtual Race Finding you up เป็นนั่น ยังไงวะ ยัง ไป ใช้หมดเลยฮะ ไม่ต้องไปดูอย่างสิครับ แม่งเหมือน เล่นตู้มาจะชัด <laughs> นี่ระดับสองก็ดูละ อันนี้ เออ อันดับสอง โอเคครับผม อ่า second เนาะ เจ็ดจุดห้า ซี ซี เอ อาร์ ก็ เหรียญมันแหละ อ่ะฮะ ยังไงต่อวะ เฮ้ย อันนี้ผมบอก โพสต์ด่ามเลยนะ ไม่ ผมได้รถมาเมื่อวาน ไม่ มันไม่มี เอ่อ ฟูเอล ให้เล่นนะ เชี่ยแล้ว ปิดป่าวะ โอเค ตื่นเต้นนะ ผมเล่นครั้งแรกเลยนะ นี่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  หกสิบ เมื่อกี้หกสิบใช่ป่ะ มันก็ใช้ก็ทีสิบห้านะฮะ เล่นให้หมดเลย ให้คนดูให้รู้ <laughs> เป็นยังไงวะ ผมก็ เงินเย็นอะ ไป เฮ้ย มันมี เชี่ยพลาดละ เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย แม่งเหมือนกัน เกมตู้ม้าเลยอะ เฮียแรนดอม จบดับสามนะอันนี้อ่ะฮะ ไม่ว่ากัน ไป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  เฮ้ยแม่งมีเพียงในเกมด้วย เปิดแม่งสักหน่อยแล้วกัน เอ่อ เล่นได้อีกสองรอบนะฮะ Ready three two one จีจีบอกว่า ไอ้เหี้ย มัน เป็นเกมแรนดอมล้วนๆเลย ที่สองแน่นอนดูแล้ว ปึ๊บ ที่สองจ้า เหลืออีกรอบหนึ่งไป ลองให้หมด ครั้งแรก ยังวะ เอ้ยรถตำรวจนำเว้ย ไม่รู้แม่งใช้หลักการอะไรก็ไม่รู้ในการแบบชนะนำก็ไม่รู้ แต่อยู่ในกลุ่ม Facebook ผมรู้สึกว่าเออคอมมอนเนี่ยแม่งไอ้เหี้ยแม่งค่อนข้างแบบ ที่สองว่ะ ยังไงวะ อ่ะเดี๋ยวไปดูรีเวิร์ด เมื่อกี้ผมแข่งไปสี่รอบเนาะ ไอตัว ล็อก ทูรีเวิร์ดอ่ะอันเนี้ย โทษนะ สามเซฟเนาะ อ๋อโอเค สองวันนะ มันจะมาเข้าในนี้แหละ เดี๋ยวเคลมไม่ได้เนาะ เยี่ยมหมดเลย โอ้มีคารถนี่ ดูโลเอ่อ โลเวทไพเนาะ ขายกัน ใช่เหรียญร่วง เดี๋ยว เอียงวะ ก็ไม่รู้ว่าคลิปตรงนี้มีเอ่อประโยชน์อะไรหรือเปล่าผมยังไม่รู้นะก็ เล่นตามที่เกมมันให้เล่นนะ นี่ coming soon เนาะ ไปขอจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันผม ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ